ฟาดมากบอกเลยว่าฟาดจริงอะไรจริงนะคะพูดจริงนะบอกเลย โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะจะมารีวิวลิปนะคะความ gloss ความฉ่ำวาวนะคะที่แรงที่สุดมาแรงที่สุดณตอนนี้ก็ว่าได้นะคะทุกคนเนาะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้นะคะนอกจากแบรนด์นี้เลยจ้าทาดา นี่ ชื่อแบรนด์ว่า Laglace นะคะเป็นแบรนด์ของพี่ไอติมนั่นเองเนาะซึ่งไบร์ทเนี่ยซื้อมาเป็นแบบว่า box set นะคะทุกคนตอนที่เขาเปิดตัวตัวลิปตัวใหม่ล่าสุดนี้เลยนะราคาก็อยู่ที่โปรโมชั่นเนี่ยเขาอยู่ที่เก้าร้อยสิบห้าบาทจากราคาพันเกือบเกือบพันหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวไบร์ทจะใส่รายละเอียดไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้อีกทีนึงเนาะเผื่อที่ใครสนใจนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมารีวิวนะคะสามสีรวดนะคะใน box set นี้เลยเนาะคือความ box set เขาอะมันมีความแบบเราไม่ได้อยากทิ้งกล่องเขาเพราะว่าด้วยความ detail กล่องคือมันมีความแบบ น่าใช้ทุกคนดิ กล่องก็คือแบบไม่มีความกองแกงใดๆนะคะทุกคนก็คือแบบเห็นได้ชัดเลยแต่ว่าสี packaging คือจะขาวไปหน่อยเนาะก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูด้านในนิดนึงนะคะซึ่งไบร์ทอะลอง test สี test เนื้อมาแล้วนะคะหนึ่งสีนะคะก็คือเบอร์ศูนย์สองเนาะก็คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าไบร์ทแกะ seal เบอร์สองออกมาแล้วนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะงานนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มรีวิวแล้วก็สวอตกันเลยจ้าว่าเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือฮาแตกแตนกันไม่ไหวนะคะสำหรับแบรนด์ Laglace ลิปรุ่นใหม่ล่าสุดนี้จ้าค่ะชื่อว่า Laglace นะคะ Lip Glaze Gloss นะคะทุกคนนี่เขาเขียนใน Shopee เนาะใบสั่งจากกดมาจาก Shopee นะคะซึ่งคำเคลมเนี่ยเดี๋ยวใบจะค่อยๆอ่านไปให้ฟังเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มดูเนื้อสัมผัสเขากันเลยดีกว่าเนี่ยจะให้ดูว่า packaging ด้านนอกอะว่าดีแล้วใช่ป่ะทุกคนแต่ด้านในก็คือเขายังซีลแบบพลาสติกมาอยู่เลยนะเห็นไหม ก็คือแบบยังมีความแบบอืมสนใจในรายละเอียด detail packaging อะไรเงี้ยนะเป็นรู้สึกว่าเออชอบใช่ปะแล้วก็ลองไปสีหนึ่งแล้วคือรู้สึกว่าสีเบอร์สองก็คือสวยเลยแต่เราจะมาเริ่มสวอตนะคะด้วยเบอร์สีเบอร์หนึ่งนะคะชื่อสีว่า Brave เนาะนี่เลยนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็ปริมาณอยู่ที่สองกรัมนะแต่ว่าใบแนะนำนะทุกคนถ้าคิดว่าจะซื้อสามสีจริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ซื้อเป็น box set จะคุ้มกว่านะคะทุกคนเนาะเพราะว่าแท่งหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ราคาถ้าซื้อแบบแท่งเดียวเลยนะอยู่ที่สามร้อยเก้าไปสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะนี่ ปริมาณสองกรัมนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน คือแพ็กเกจกล่องเขาแบบแน่นหนามากเลยทุกคน คือแบบดีอ่ะรู้สึกว่าชอบอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู packaging ด้านในคือแบบ ตัวแท่งอ่ะแตกแตนมากทุกคนเขามีความ detail แบบน่ารักน่ารักมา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 กนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มทาเบอร์ ศูนย์หนึ่งให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเริ่มจ้ะ ขออนุญาตมองในกล้องเอ้ยในกระจกนะคะ นี่นะ สีนี้จะมีความออกชมพูเห็นไหมดูดิ พื้นปากแบบไม่ได้เป็นคนมีปัญหาปากคล้ำหรือยังใดนะ ตัวเนื้อมีความฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอจิ้มเข้าไปอีกนะ นี่คือจะทาเต็มปากให้ดูเลยเนาะ เพื่อที่จะเห็นแบบว่าสีชัดขนาดไหนนะคะ อืม เนื้อลิปเขามีความลื่นๆนะคะทุกคน เบนสีได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อกลอสที่มีความแบบว่าไม่ได้หนักปากเลยทุกคน คือเนี่ยไม่หนึบปากเลยนะ สบายปากมาก สีสวยนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบโทนหวานๆเลยเนาะ เบอร์หนึ่ง แต่จะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่กับริมฝีปากของผิวปากแต่ละคน แล้วก็เฉดสีผิวของแต่ละคนด้วยเนาะ จะได้ทาผลลัพธ์ที่จะไม่เหมือนกันนะ สีนี้ของมันก็จะออกชมพูชมพูมีความหวานๆเลยอ่ะทุกคน น่ารัก สวย ชอบ packaging ลิปมาก packaging ลิปนี่คือเอาไปสิบ สิบ สิบเลยนะ อืม นี่คือเบอร์หนึ่งจ้า ต่อเบอร์สองนะคะ ชื่อสีว่าอะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูกันนะทุกคน จำชื่อสีไม่ได้แล้ว ชื่อสีว่า Melt นะคะ M E L T นะคะ นี่ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ อืม คือสีเขาเม็ดสีเขาโคตรชัดเลยทุกคน คือทาเม็ดๆแล้วเนี่ยนี่คือทางไม่ได้ทาเต็มเลยนะ เป็นลิปที่มีความฉ่ำมาก แล้วก็สวยเลยอ่ะ ไม่หนักปาก ไม่เหนียวปาก ดูดิ แต่มีความเย็นๆนิดๆนะทุกคน คือใครได้ลองทาแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่ามันเย็นหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันเย็นๆนะคือ feel ทาแล้วแบบปากดูสุขภาพดีเลยอะ แล้วซึ่งตอนเนี้ยไบร์ทอะ สภาพปากไบร์ทคือแบบให้ความแห้งนิดนึงนะทุกคน แต่ก็คือยังแบบไปรอดเห็นปะ นี่ก็คือเบอร์สองนะคะ สีออกโทนส้มเนาะ ใครชอบโทนส้มก็จัดจ้ะ นี่ ซื้อได้ดีมากแม่ ไงก่อนเห็นว่าพี่ไอติมเขาออกเบอร์ศูนย์สามเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบน่าจะขายดีเลย ชื่อสีว่า แฟลต นะคะ เบอร์ศูนย์สามเนาะ อันนี้เนี่ยแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ลากาเนี่ยไม่ทดลองกับสัตว์นะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเพราะเขามีลูกกระต่ายด้วยนะ ทุกคนนี่ เบอร์ศูนย์สามก็จะมีความบอกแดงก่ำเลยอะ เป็นสีที่รู้สึกว่าพี่ไอติมชอบทา เออ สีนี้สวยมาก สวยมาก อืมทาน้อยๆก็สวยแล้วอะทุกคนเอาจริงๆว่าแบบ มันรู้สึกว่าสีนี้สวยเป็นสีที่ชอบที่สุดเลยนะ อืมยังไงอะทาขอทาแบบข้างในเข้มๆนิดนึง โอ้โหทาแล้วขึ้นมากอะสีนี้แบบโคตรชอบเลยอะไม่ไม่พูดเยอะชอบที่สุด แตกแตนไม่แปลกใจแล้วว่าสีนี้ทำไมแบบว่า คนถึงจะต้องน่าจะต้องฮือฮานะ สีนี้สวยมาก แปลว่าเบอร์หนึ่งอะทาลงเป็นเบสก่อนแล้วก็ต่อด้วยเบอร์สามข้างในน่าจะสวยเดี๋ยวลองทาให้ดูไหมหรือยังไง อ่ะเดี๋ยวลองทาให้ดูดีกว่าเป็นสีแบบผสมกันแล้วกันเนาะหนึ่งกับสามแล้วกันเห็นเขาแนะนำกันมาเนาะแต่ว่าสองไทยเดี๋ยวก็สวยนะแต่เดี๋ยวจะลองทาหนึ่งก่อนแล้วก็สามต่อให้ดูนะจ๊ะแล้วก็ค่อยไปอ่านคำเคลมกันค่ะที่ลืมกดอัดอะทุกคนคือเบอร์หนึ่งอะทาไปแล้วนะนี่สีก็คือแบบธรรมชาติมากชมพู ใครใส่ชมพูนี่ต้องจัดนะ แล้วก็ทาเบอร์ศูนย์สามข้างในนะคะ อือหือ นี่คือทาผสมกันแล้วนะคะเบอร์หนึ่งก่อนแล้วก็ต่อด้วยเบอร์สามข้างในนะ นี่คู่กันเลย สองสีนี้ สวยมาก สวยแบบสวยเลยอะทุกคนคือแบบวีดหนักมากเลยนะแล้วก็ ตอนแรกอะแบบเราแอบไม่ได้คาดหวังกันแล้วเพราะเราอะไม่เคยได้ลองใช้แบรนด์นี้มาก่อนเลยนะคะในตัว product ของแบรนด์ Laglace นะสักสัก ตัวหนึ่งก็ยังไม่เคยใช้แต่เพิ่งจะมาลองใช้ก็คือลิปรุ่นเดียวเพราะว่ารู้สึกว่าเออมีความแบบหืออือแตกแตนหนักมากนะคะทุกคนเนาะ แล้วส่วนตัวเป็นคนชอบแบบลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยลองจัดมาดูนะ สีนี้สวยเลยอะทุกคนทาผสมกันก็คือจะมีความแบบ soft ลงกว่าทาตัวเบอร์ศูนย์สามเดี่ยวๆเนาะแต่ศูนย์สามนี่คือแบบ ถ้างานแซ่บๆอื้อหือฟาดมากบอกเลยว่าฟาดจริงอะไรจริงนะคะพูดจริงนะบอกเลยแต่ไปใช้แล้วรู้สึกชอบเลยนะด้วยความที่ว่าสีเนี่ยพอมันมาผสมกันแล้วอะเออรู้สึกชอบทาสีนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสีที่น่าจะทาได้บ่อยแล้วก็ใช้ได้ทุกสีผิวนะไอ้สามสีตอนเนี้ยคือแปลว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวผิวขาวขาวเหลืองสองสีผิวเข้มใช้ได้หมดนะจ๊ะ ตรงนี้เขาบอกว่า pigment แน่นนะคะกลบปากนะคะได้ดีกว่าชาวบ้าน เขาด้วยนะคะ เขาบอกอย่างนี้เลยนะโหเวอร์มาก นุ่มแบบนี้ไม่หนึบนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อนุ่มนะคะ ไม่เหนียวนะคะทำให้ feel แบบว่ามีความบำรุงปากไปในตัวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า packaging นะคะ แข็งแรงนะคะ จะถนัดมือนะคะ ทุกคนเขาคิดค้นมาแล้วเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าหมุนปุ๊บทาปั๊บไม่ต้องปาดอยากได้ความฉ่ำเพิ่มก็จุ่มจุ่มเพิ่มบิวเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยน้องถนอมปากสุดๆเช็ดออกง่ายนะคะ clean ออกแล้วปากยังน่าจุ๊บอยู่เลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าราคาน่ารักมากนะคะ แล้วก็รับหนูไปเลี้ยงได้นะคะ เขาคิมแคปชั่นได้แบบแบลไม่ไหวนะคะ ทุกคน แต่ความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็คือตัวนี้เนี่ยรุ่นที่แบบความเป็นกอดกรอฉ่ำๆอะไรเงี้ย รุ่นลิปแต่ละรุ่นก็ทั้งหมดแหละ ถ้าถ้าจะทุกอันอ่ะ คือความติดทนอ่ะอาจเราอย่าไปคาดหวังกับความติดทนมากอันเนี้ยด้วยความที่ว่าเขามีความฉ่ำวาวใช่ปะทุกคน มันก็อาจจะไม่ติดทนเท่าตัวเนื้อ velvet เนื้อ matte อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ก็คือเนี่ยสีปากให้มันเล่าเป็นหนึ่งกับเบอร์สามยังไง ตามไม่ตามทุบไม่ทุบแปลว่าทุกคนต้องตัดอะไรอย่างน้อยๆก็ต้องเบอร์สามและเบอร์สามแปลว่าน่าจะขายดี จริงๆนะอย่างที่เขาเคลมมาเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาสวอตแล้วก็รีวิวให้ตัวน้อง Laglace ให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ และถ้าใครนะคะ อยากให้ไบร์ททำคลิปรีวิวตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ request กันเข้าไปใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ